ตอนนี้ยังไม่ขึ้น เริ่มติดแน่แล้วค่ะพี่น้องเนาะ ไม่มันกั้นโดนเติบเนาะ โอ้ย ตัวสีติดให้ตัวสีโป่งให้เนาะจ้ะเนาะ ยังไม่ติด นี่ก็ยังนะคะ แต่ไม่มันสดมันซืนอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันยังไม่ติดต่อที่ติดต่อที่ขึ้นแล้วก็มีค่ะ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนั่นแหละตอนนี้นะ ตอนนี้ขึ้นแล้วเห็นแบบ ยอดขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วเนี่ยต่อดำกูรู้อยู่ นี่ขึ้นแล้วเนาะค่ะนี่ แตกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็น่าจะขึ้นยอดอยู่ค่ะพี่น้องเนาะมันเพิ่งขึ้นนะ เพิ่งแตกแล้วมันก็ไล่ขึ้นมาเพราะอันนี้มันสด ทรงต้นไม้ทรงต้นตอสวยๆนะคะนี่ก็ขึ้นแล้วนะคะ ติดแล้ว นี่ก็ติดแล้วนะคะ ไม้ตอใหม่นะคะ นี่ก็ติดแล้วนะคะ กำลังขึ้นค่ะกำลังแตกค่ะ แล้วห้องยานบ่ขึ้นให้อยู่ค่ะพี่น้องเนาะกลัวมันจะไม่ขึ้นอยู่ ตอนนี้ก็สดอยู่แต่ไม่รู้มันจะขึ้นตอนไหนนะ รอดูไปก่อน กลุ่มกอ ตอนนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ เริ่มติดแล้วค่ะพี่น้องนี่เนาะ นี่นะ อืม ขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ ขึ้นทุกยอดเลยอันนี้ก็เพิ่งติด กำลังแตกกำลังตุ่ม นี่ ตรงนี้นะคะ ขึ้นทุกกิ่งทุกยอดเลยนะเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นแล้วอันนี้ก็ขึ้นนะคะนี่ ตอนนี้ก็ขึ้นนี่ก็ขึ้น ขึ้นทุกกิ่งเลยนะตอนนี้นะกลุ่มกอตอนนี้ ขึ้นพร้อมกันนะ กลุ่มกอรากเดียว อันนี้ก็แตกงามงาม ตอคูรู ตอเอี่ยวตองอ มาใหม่สิบสามต้นสิบสามตอนี่แหละค่ะพี่น้องนะ เราก็เลยเลี้ยงไว้ก่อนเป็นเดือนแล้วเป็นเดือนกว่าแล้ว เดือนกว่าแล้ว ตอนนี้ขึ้นดีเป็นให้ ตอนนี้สวยนะพี่น้องตอสวยนะคะนี่ ขึ้นยอดพร้อมขึ้นยอดที่ดี นี่ไม้ตอเดียวกันนะคะ นะ ไม้ตอเดียวกันไม้ตอใต้ดิน ตอสวยนะคะ จะซื้อเหมาก็ซื้อจะยกกลุ่มก็ยกนะคะ แต่ยกกลุ่มเดี๋ยวเรารอรอรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะถ้าอยากยกกลุ่มนะคะ นี่ก็ขึ้นแล้วนะคะ ยอดจะขึ้นช้ากว่า ตรงนี้ยอดน่าจะแตกช้าหน่อย แต่มันขึ้นมาแล้วนี่ ตามลำต้นนี่ขึ้นมาแล้ว ยอดต่ำนี่ก็ขึ้นแล้ว ไม้มีแต่ตอสวยๆนะคะนี่นะ อันนี้ก็ขึ้นแล้วนี่นี่นี่ ติดแล้ว ตอนนี้ก็ติดโอ้ย เนาะนึกว่าจะมันมันจะไม่ติดเนาะ โล่งโจ้งค่ะพี่น้อง <laughs> ตะโกหนูออกมันก็โล่งๆเนาะไม้เนาะ ตะโกมาใหม่นะคะ นี่ก็เริ่มจะได้ทรงแล้ว อันนั้นก็ใบทองโอ้ยถึกแดด ถึกแดดตรงนี้พี่น้อง แล้วอันนี้ที่ลงคลิปให้ดูตอนนั้นใบยังไม่ ยาวขนาดนี้เลยนี่ใบยาวแล้ว ยาวแล้วยาวแล้วกิ่งยาวแล้วยอดเบิ่งยอดเขาขึ้นดูพี่น้อง ขึ้นยอดดีมากเลย เนาะ ไม่มันแตกซ่ามันก็จะขึ้นสมบูรณ์ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องเนาะ กิ่งตามกิ่ง ที่เชื่อมกัน ตามกิ่งที่เชื่อมกันเนาะค่ะ โอ้ยงามคักพี่น้องเอ้ย งามคักค่ะนี่ ยอดใหม่ ยอดบักแดงบักงามเลยค่ะ อันนี้ยอดใหญ่มาก ขึ้นยอดตรงนี้ เผือกก็ ต่อยอดกำลังสวย กำลังต่อยอดค่ะพี่น้อง